เมื่อกี้พูดเลยนะ
ไม่บอกบอกก็รู้ดิ อยากรู้ปะล่ะ ให้บท
ไม่
กูต้องกดต้องกด
พูดอีกรอบ
ไม่ไม่ไม่
เอ้ยถ้าเกิดกูเป็นคนเล่นอย่างนี้กูต้องกดเล่นอีกรอบป่าวะหรือว่าถ้ากดออกไปวะ
ไม่มึงก็กดออกเลย เราจะเปลี่ยนห้องไปเรื่อย
โอเคโอเคได้ ได้
Baby go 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 go
Baby baby
baby baby baby ah baby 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 ah let you know that is my my เอ้กูจำ
昨日はもキセだけもしのキスがきりきまおこめないのまเฮ้ยใครเชิญอ่ะ
เอาละเอาละตำแหน่งอะไรตำแหน่งอะไรบอกกันดิตำแหน่งอะไร
คุณลินสวัสดีครับคุณลินครับอ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ฟิลเตอร์เป็นสิ่งที่จำเป็นมากแต่กูต้องเก็บตังค์ซื้อฟิลเตอร์อะไรเตอร์มาครอบน้ำลายน้ำลายเต็มไมค์กูเลยนะ
ๆจำ จำไอ้นั่นได้ไหมที่ไปโหลดเอ้ยบิ๊กซีกันอะบิ๊กซีเอ้ยคอมเพล็กคอมเพล็ก
โลตัสอืมทำไมเหรอทำไมเหรอ
ไอ้ที่กูถามหูฟังนั่นอะเอ้ยไม่ใช่ขาตั้งนั้นอะ
เออ เออทำไมล่ะ
มันมีฟิลเตอร์ให้
แพงไอ้เหี้ยมันแถมขาไม้เอาขามันซื้อเป็นเซ็ตไงของเรามัน
เออ
Five minutes later.
อุ้ยขี้มันกูมา
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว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 
ดูแมวข้างบนดิ
<laughs>
ใครไม่กดวะ
ไอ้ รูปแมวแม่ง <laughs> เหมือนรูปฉลามยิ้มเลย
กูพุ่งเลยอะขนมปัง
เฮ้ยมีเดนล่างแล้วอ่ะ
เป็นร่างแล้วไงป่าดีแล้วเหรอไอ้ท็อป
เฮ้ยเออนุ้ยไปป่านุ้ยไปป่าไปนุ้ยป่าไอ้นุ้ยมึง
มันคือเรื่องธรรมชาติของเกม
มึงเล่นอะไรอ่ะ
ก็ป่าไง
ป่าเออแล้วไปกูตกใจเห็นไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนสมัยไอ้ช่องนั้นสะดุ้งเลยเหี้ยตอนแรก
<laughs>
เออ
ถ้ามึงไม่บอกมันก็ไม่เปลี่ยนหรอก <laughs>
เออใช่ไหม
กูกำลังหาอยู่ไอ้เหี้ยเรื่องหาอยู่อันไหนป่าวะ
มันเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้นะ มึงดูดิมีมีตัวนี่ก็ตัวนาค
มีป่าอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยน่า
ตัวหน้ามึงเงี้ยชื่อว่าอะไรอ่ะ เห็นชื่อไหมพื้
<laughs> ภูริ
ฟูฟูริฟูริชื่อฟูริ
มันอ่านว่าพื้
ฟูริอีสัตว์สำลักน้ำไอ้เหี้ย
ห้องตาย อ่ะห้องติดคอป่ะ
สำลักน้ำสำลักน้ำเลยไอ้เหี้ยมึงพูดทีพี่ทีทีไงพี่ทีที
แม่ง เป็นชี้ไฉพี่หวังไฉไอ้นุ้ยมึงจะเดินไปไหนอ่ะ
เอ้าก็ก็ป่าไง
อ๋อให้กูช่วยเปล่ากูไม่ช่วยหรอก
<laughs>
ให้กูช่วยเปล่าไอ้นางเดินซิกแซกหาพ่อมึงอ่ะป่ามึงไหนมึงเล่นป่าไปไม่ได้
เป็นดิ
เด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 
แล้วโยนเลย
รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเล่นตัวอื่นให้โอเคปะ
เล่นตัวอะไรอะ
นั่นแหละ
เล่นพ่อมึงอ่ะ
<laughs>
ก็เลยพ่อเลยที่นี่
กูรออยู่ กูรออยู่
นุ้ยอย่าลืมสมุยนะนุ้ยอย่าลืมสมุยนะอย่าลืมอย่าลืม
เวลหนึ่งก็บวกเลยก็มาดิ เออ เออ
ไอ้นุ้ยเออต้องอย่างนั้นแหละกูเกือบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยจังหวะที่กูกำลังกระโดดไง
เออ
ที่เหลือจากการเลยกูไปแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยผนึก
โอ้โห
first blood โอ้โห mid lane กูโคตรเอา
ไม่ไง
ซัพพอร์ตไปแล้ว
ตายสองไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยกูเจอหน้าอีกแล้ววะกูเจอหน้าอีกแล้ววะ
หิวไง <laughs>
หน้าหน้าก็จะโยนฟลิงไปมึงเลยมึงโบส
หน้ามันโหดมากอะนะไอ้เหี้ยมันโหนสลิงมาได้ด้วยนะโอ้ยมันจะห้าวอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนถ้าห้าวขนาดนั้นก็มาเลยกดฮิวโชว์ต่อหน้าเลยเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้อันแน่หลบได้ครับก็มาดิ
มันเวลสองแล้ว
come on come on ครับ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
โอ้โห
เอาหรือเปล่าขอให้บอกว่าเอาไหมเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าเอา เฮ้ยไอ้เข้ามาดิเอ้ยเอ้ยตายแล้ว
ระวัง
อ้าว
โอ้โหไม่ตายว่ะเฮ้ยไอ้เอ้ยกูมีผลงานแล้วนายนางตายเพื่อเป็นทำตายเพื่อเป็นธรรมเนียมไง
ผลงานอะไร
ตายไม่เป็นธรรมเนียม
วายกูตายก่อนวายวาย
ไอ้เอ้ยกูตายคนที่สองยังไม่ตายนะไว้ไว้ไว้
ผลงานไงผลงานแบบไม่ตายไง
เขาเขาคิดตายกันแล้วตอนเนี้ยรู้ป่ะถ้าเกิดเกมเปิดมาใครตายก่อนต้องตายตามมันอยู่ที่ว่าใครตายก่อนไว้ถ้าเกิดมึงตายก็จะก็จะนุบนุบหน่อย
ไอตัวที่สิงมันอยู่แม่งโคตรน่ารำคาญเลย
เออ
ตัวที่
อืม
มันมีตัวสิง
สิงอยู่เหรอ
อืม
ได้ด้วยว่ะมันตัวสิงได้นี่
อืม อืมก็มีโล่ด้วยประเด็น
เออ ตัวสิงอ่ะ
เออตายตายซะ
เฮ้ยเบลสี่เลยเออไอ้ไว้อยารักเคสเค เขาบอกว่าถ้าเกิดตายเท่ากับปกติแต่ถ้าแต่ปกติเขาจะไม่ตายกันไง
ปกติ
แต่แต่จริงจริงปกติก็ไม่ตายกันไง
ไม่ไง ข้างหลัง
ไอ้ป่ามาเจ๊ป่ามาป่ามา
กูเห็นกูรู้กูเห็น
โอ้ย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 ครับ
มึงมาช้าไปเว้ย
มอนครับมอน
แล้วมากันหมดเลยนะประเด็นมาทำไมนะฮะไม่ไง
เป็นไงมาเอา
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหา
แล้วมึง เห็นตัวหลังไหม เห็นตัวหลังไหม
พ่อ
ตัวหลังตัวหลัง
เฮ้ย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 ให้พ่อมาเช็ดน้ำ
นั่นไงเอาดิ เอาดิ
ตา
อืม
รอกูเวลหกก่อน
ที่เนี่ยที่เนี่ยที่เนี่ยเออนั่นแหละ
เวลหกเมื่อไหร่เอ้ยเหี้ยไม่มีผลงานกันแล้วว่ายซ่านเออเอาวะกูเวลหกแล้วเอ้ยเวลเวลห้าแล้วเวลห้าแล้วขอเวลหกก่อนเวลหกเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวมาเจอกัน
เออ
นั่นแหละนั่นแหละเออ
<laughs> support ที่ได้คิวน่ะ
เอ้ย
เฮ้ยมามากันหมดเลยเดี๋ยวนี้มาแล้วกันหมดเลย
เฮ้ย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 เอ้ยมึงไม่ได้เอากูหรอกไม่ได้เอากูง่ายๆหรอกเพราะว่ากูน่ะ หลบหลีกซักซึมได้นาง มันไม่หกแล้วว่ะเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะรอบนี้กูมีผลงานเดี๋ยวดูกูจะคิวมาให้ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะ
กลางรีบดันทีให้ไอตัวกลางมันกลับไปหน่อย
ได้ได้ได้กูรีบอยู่กูรีบอยู่กูรีบอยู่
โอ้โอ้โหโคตรแรง
กักเกนโชจะกักเกนโช
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยได้วะ
ได้ก็ได้ได้ได้
กูดาว
เฮ้ย
ได้ได้ได้
กูดาวตัวนี้ต้องร้อยนี้เลย
ไอ้เหี้ย
ได้ว่ะ
ใจเย็น โคตรที่จะแรง
เสียงอะโคตรจะแรงเลย damage กู
<laughs>
damage หนู
เฮ้ย
damage
นี่โคตรแรงเลย damage ข้างหมูโคตรแรงเลย
ทำไมอะมัน มันเกือบจะตายแล้วอีกนิดเดียวเองอะ ไอ้นุ้ยมึงไม่ช่วยกูวะ
<laughs>
อะไรวะอ๋อตีเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคเข้าใจแล้วตีใส่คีย์เพื่อรู้ว่าตีเป็นยังไงก็เทียอะไรกู
เฮ้ยตีใส่คลิปด้วยเหรอ
มึงแม่งไร้ประโยชน์ไอ้เหี้ย
เออ
เออถ้าโหนแม่งโคตรเอาดูดิถ้าโหนมันโคตรเอาดูดิเฮ้ยกูกูกูมาเลยเพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูหิวคิวมากจำเองกูจำเองกูมาแล้วกูหิวคิว
หายแล้ว
เออ
มากหิวคิวมาก หิวคิวมากเฮ้ยชิบหายแล้ว
ยกให้เลยยกให้เลย
ชิบหายแล้ว
รอตรงนี้บดรอมันตรงนี้
กูกำลังไปกูกำลังไปเฮ้ยโอ้ยนุ้ยถอยเถอะนุ้ยถอยเถอะนุ้ยกูไม่ไหวนุ้ยถอยถอย
ทุกคนรอป่าอยู่นะเว้ย
ป่าไม่ว่างป่าไม่ว่างป่าไม่ว่างจริงป่าไม่ว่างจริง
อืม
โอ้
อีก
เฮ้ยกูสู้มันไม่ได้กูสู้ไม่ได้พวกมึง
เฮ้ย สู้ๆแล้วกัน
แย่ละกูต้องการกำลังเสริม
ทำใจนะพี่พวกอยู่ล่างกันหมดเลย
ใช่
ไม่มีใครมาช่วยกันเลยโอ้
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ชู
ไม่มีใครทั้งนั้น
ข้างบนเล่นคนเดียวดิวะ
เออเล่นคนเดียว
ไอ้เหี้ยแย่ละ
กำลังไป
นี่ไง
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมขอให้เข้าเข้าเลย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 เออแหละพี่เองพี่เองพี่เองเออพี่เองพี่เองเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ย
นี่ไงนุ้ย <laughs>
อะไรเดี๋ยวผมแทงคีย์ให้เอา
อืม
เสียงแบบดูเดือด
ไม่แดกกูหรอก
เพื่อนผมเลย
เอ้ยกูสองสองศูนย์เลยเฮียกู เอส โอ เอส สอบคุณที่ช่วยมากใครวะเฮ้ยปูอัดกูแม่งโคตรเอาแม่งมาช่วยกู
ปูอัด
ปูอัดสมาชิกปูอัด
ชอบชื่อนี้ว่ะสมาชิกกูอาจจะเปลี่ยนชื่อเลย
กูตอนแรกตอนแรกกูจากนะโบตันด้วยกูไปดูอนิเมะเรื่องนึงมาแม่งชื่อคล้ายโบตันกูแต่เห็นว่าเอ้ยมันมันจะมันไม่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 มีตัวบีอะไรไงกูเลยปูอัดกันเลยเลนบนหายาวนะครับเลนเลนบนหายาวเลนบนหาเอ้ย
มาแล้วมาแล้วขึ้นบนแล้ว
มันหายาวมันมามันมาหากู โอ๊ยอย่าเข้ามาโอ๊ย
โอเคมึงอยากเข้าไปกูก็ไม่เข้าไปโอเคตามตามนั้นเนี่ย
นุ้ยกลางนุ้ย
โอ้
นะ
ต้องมาแล้วปะ
โอ้เฮ้ย
ไม่โตคอนกูต้องช้าเลยวะ
โอ้ยมันยิงสลิงจะยิงสลิงหมากูจะยิงสลิงหมากูคิดผิดแล้วไอ้น้องว่าแต่อันติใช้ไปแล้วนี่ใช่ป่ะอันติใช้แล้วแสดงว่าไม่มีอันติใช้แล้วแสดง
โอ้โห
อันตีอยากให้ตัวนี้มันโดดไปใส่วะเขาตัวก็ค่อนช้าเลยเนี่ย
ว่าไม่มี เฮ้ย
โอ้ย <laughs> ช่วยด้วย
อุ้ยช่วยด้วยป่า
ป่า ข้างบนข้างบน
กูสู้มันไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไร
ไอ้นี่ไอ้นี่มันตัวละครในกิจกรรมเกนจินนี่หว่า
ไม่ถือ เอาเลย กูหนีแล้วป่ามาหนีแล้ว
สวย สวยสวย สวยเออไม่มีซับไงรอบนี้กูรอบนี้กูโยนเกมทิ้งเลยเหี้ย
อืม
เฮ้ยมันอยู่นี่
พี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่โยนเกมละ
เอาเอามันเอาปลาดุกปลาดุกไปแล้ว
เพิ่งโยน
พี่สู้มันไม่ได้แต่พี่มั่นใจพี่สู้มันไม่ได้ว่ะ
แย่ ไม่แย่เลยวะ
แย่งไม่ได้ช่วยดิ
ยังไง
กูเวฟเวฟเวฟกูมาแล้ว
เออ เยี่ยไม่ถึง
เอ้ยแย่
มันจ้องจะเอาอยู่เว้ยเราต้อง
แล้ว มัน
ปากเขาต้องจะเล่นคุณอยู่นะ
ไม่ให้มันเข้า
ไม่ให้มันเข้าเออไม่ให้กันไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า
รอให้มันหมดเวลาไปก่อน
เฮ้ยปลาปลาปลา ปลา
ป่าอะไร
ปลาปลาขวาอะไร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 กูเฮ้ย
ป่าอะไร ได้ใครแย่งบัฟกูวะ
กู
เลนบนอะเลนบนกันตัวหน้าอยู่ล่างนะอยู่ล่าง
ไม่ดูป่าป่าสึกล่วงนะ
เฮ้ยนักนักไปแล้วนักไปแล้ว
ใคร กูหลอยป้อมแล้ว
เฮลนาคมันจ้องเล่นตูดผมอยู่
เฮ้ยพี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่พร้อมพี่พร้อมพร้อมเลนกลางพร้อมเลนกลางพร้อมบวกเลนกลางพร้อมบวกแม่ เอาหน้าก่อนเอาหน้าก่อนได้ไหมเอาหน้าก่อนได้ไหมเอาหน้าหน้าหน้า
บอกว่า อืม
อยากจะกินอะไรกับข้าวหน้าเนื้อ
อื้อหือ
ตามเพราะอะไรหัวว่าเนื้อนุ่มๆเลยเออกูเกือบ
เอาตัวเนี้ยเอาตัวเนี้ยเอ อ
ตัวหน้ามันโหนผมมันโหน
ตาย
กู
ผมหัวหลุดเลย
กูไม่เก่งแต่เพื่อนผมเก่งอะครับก็มาดิ ป่ามาป่ามาป่ามานุ้ยนุ้ยเอาไงไงนุ้ยเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งการหายใจไว้การหายใจไว้การหายใจไว้เราเป็นอดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้รอเพื่อนตายก่อนแล้วค่อยไปรอเพื่อนตายก่อนแล้วค่อยไป
นั่นแหละ อยู่
ตัวเปิดคือมึงเว้ย
เอาตัวกู
เออตัว
เออ
เฮ้ยนี่ไงมีคนตายแล้วมีคนตายเอ้ยเอ้ยป่ามาป่ามาเอาเอาเอาป่าเอาเอ
เออ แหละ
อ come on ครับ
โอ้โหสโลว์
ไปไหนไปไปไหนไปไหนเออ ไอ้เทียนี่ครับ
เจียกูโดนโหน
ครับคัมคัมอนเอ้ยนักนักกูถอยนะกูกูนักไอ้เจระวัง
ตัวหลัง <laughs> ช่วยดิ
กูช่วยแล้วกูช่วยได้แล้วกูช่วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ช่วย
ตบหลัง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 
โคตรเหี้ยเลือดก็เต็มแต่
ตบหลัง
นั่นแหละเอาดิเอาดิกูมาแล้วเอาเอาเอานาคเอานาค
ไม่ช่วย <laughs> มีคนโยนเกม
เออเออโอ้โหโยนก็เฮี้ยแล้วกูเขาเรียกว่า การหนีไม่ได้แปลว่าขี้ขลาดเขาเรียกกลับมาตั้งหลักก่อนเลยน้องเข้าใจ
คนที่โยนอ่ะคนที่โยนอ่ะคือใครให้ทาย
ไอ้นุ้ยไงนุ้ยมันเคลี้ยงไม่ใช่กูกูฆ่ากูฆ่าเก้าไอ้นะไอ้สัตว์คุย
ฮะ
กูนี่แหละโยนนี้
อะไรอ่ะ
กูกูช่วยก้าวนะ
เอ้ยแต่กูฆ่าเก้าเลยได้หนึ่ง
กูช่วยก้าวเลยนะ ตีพี่เหรอตีพี่ตีโดนกูเดี๋ยวตีมัน
เฮ้ย กูลินขอให้บอกว่าพร้อมขอให้บอกว่าพร้อมเอาไงโบตันเอาพร้อมมา
เออ
ปวดอุ้ยวัด
เอาเลย
หูจะแตกไอ้เหี้ย
โบตันโบตันโบตันนะ
โบตันโบตันค้างแล้ว
โบตันโบตันตัวนี้เอ้ยเอ้ยปูอัดปูอัดปูปูอัดยังไงล่ะปูเฮ้ยเฮ้ยกูมาผิดที่กูมาผิดที่เฮลเอ้ย
โบตันโบตันค้างแล้ว
ปูอัดกูปูอัดกู
บับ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 แดงไอ้
แตกแล้ว
เฮ้ย
เหี้ยเจ
อย่าละ
มันไม่ใช่บัฟแดงไอ้ตัวเนี้ยอันนี้บัฟบูต่างหาก
เอาเอาเอาปะนะ
เหี้ยบับม่วงกูเจ
เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าขอให้บอกว่าเออ
ไปนุ้ย
อะไรเจ
เออเอาดิเอาดิโหลินคุณลินโคตรเอาคุณลินโคตรเอาคุณลิน
เราไปสมทบ
คุณลินคุณคุณ คุณลินเอ้ยช่วยเพื่อนช่วยช่วย โอ้โหไม่มีใครตายเลยว่ะโอ้โห
<laughs>
ไม่มีใครตายแบบขิงเลยเหรอวะไอ้เหี้ย เอาป้อมดีมึงอย่าให้มินเนี่ยนตีป้อมคนเดียวไอ้เหี้ยตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค้ชกูอ่ะเจอได้สัตว์
ไม่นะ เออ ไม่เจอ
ไอเชียนี่
เฮ้ยรอยเจตายแล้วค่อยไป
ใช่ใช่ใช่
รอเจตายแล้วค่อยไป เฮ้ยไงเนี่ยขวาขวาขวาอูขวาได้มากขวาตรงเนี้ย
ขวาก็เอาดิเปิดดิ
เฮ้ยกูก็ เอาดิเอาเอากูบวกเอากูบวกนะเอาดิเอาดิเอาดิเอาเอาไอ้เหี้ยเนี่ยเอาไอ้ไอ้ไอ้นาคไอ้นาคไอ้นาค
เออ
หน้ามันล้วงผมเกือบ
เออ
เออ
โดนอะไรตายกันหมดเลย <laughs> ยกเดียว
นาคไอ้นาค
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
หน้าโคตรแรงอ่ะ
เฮ้ยแย่แล้ว
นาคเอาไปหมดเลยนาคมันเอาไปหมดเลย
เอาเอ้ย
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่ได้เอ้ยเฮ้ยถอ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 ย
ไอ้นาคมันเอาไปหมดเลย
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดพี่บอกพี่สู้อ่ะถ้าเกิดพี่บอกพี่สู้อ่ะถ้าเกิดพี่บอกพี่สู้พี่สู้ตายหนุ่มกระทิมหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยหนุ่มนำดำหนุ่มหนุ่มนี้หนุ่มนั้นไอ้ตัวนี้เออหนุ่มนั้นถอยถอยถอยกลับมาตั้งหลักก่อน
ตายกันหมดนะ ตายกันหมดนะ
นี่แหละ
เรารอเพื่อนเรารอเพื่อนไงละการเราที่จะถอยไม่ได้แปลว่าเราขี้ขลาดด้วย
ไอ้เหี้ยนาคนาคไม่เอาไปหมดเลยสามคน
โอ้ยมินเนี่ยนโอ้ยเอาดิเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แทงเองคนตีไกลๆตีไปเลยเดี๋ยวพี่แทงเองเดี๋ยวพี่แทงเองเดี๋ยวพี่แทงเอง
ตอนนี้บอสมันคึกว่ะมันโดนตัวไหนมาวะเนี่ย
เขาไม่ได้คือเขาเรียกว่า entertain คนดูเอ้ยเฮียละ เออ เลล่าของกู
เชี่ยหน้าคนมา กูโดนแล้ว
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ไอ้เจ๊สู้ตายสู้ตายวิ่งมากูวิ่งมา
เฮ้ยเฮ้ย นาคไอ้ที่นาคไอ้นาค
โอ้โห
กูเอ้ยกูไม่ได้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 
<laughs>
บอสถอย
กูกูกูถอยอยู่กูถอยอยู่
ใครจะแบกก็แบกไว้กูถ่วงเอง
เอาลินเอาเปิดทิ้งลินโทษที
เฮ้ยกูมีเพื่อนกูมีเพื่อนสองคนเออในจิงกมาดีนักในจิงกมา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 
ตายหมดนะ
เห็นใจเพื่อนเจหน่อยอุตส่าห์ยึดช่องมาไปมาแจก
โอ้โหมันโหนอีกแล้ว
รู้แล้วทำไมถึงมีถึงสี่
เฮ้ยไอ้นาคจะตายแล้วไอ้นาคจะตายแล้วเออตีเออนั่นแหละไอ้เจยิงยิงยิงคิวอ่ะยิงคิวอ่ะ
โอ้โห
ยิงคิวยิงคิวว่าเม็ดแม่นะรวมตัวไอ้กูรวมตัวพวกเราพวกเราอาจชนะก็ได้นะ
เราโดน
อาจจะชนะก็ได้นะ
เราจะได้โดนรวบทีเดียว
เออจะจะได้ตายจะได้ได้จะได้หมดห่วงทั้งคู่ไง
เออใช่
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยนาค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 
มาแล้ว
เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าใครบอกว่าเอาไอ้ คิพี่ก็แซวเฉยๆนะโดดมาแซวเฉยๆนะเอ้ยเล่นกลางเล่นกลางเหมือนจะบวกไงไม่รู้ว่ะ
มันหนีไปแล้ว
ไม่หรอกมึงคิดไปเอง
ไม่กลัวจะโดนหนัก
สามัคคีมาแล้วโอ้โหมันหลบหนีมันแดดเอ้ยไอไอเอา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 ไอ้นาคเอาไอ้นาคเอานาคเชื่อกูเอานาคเชื่อกูเอานาคเอานาคนาคเอ้ยมันหมุนเหี้ยนานแต่ว่า นาคนาคเอานาค
โอ้โห
โอ้
เอานาคเออดีดีทำดีทำดี กูถอยก่อนขอไปใต้รังก่อน เฮ้ยคุณลินเอ้ยคุณลินพี่พี่พี่เองพี่เองพี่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 ได้เองพี่อันติพี่มีแต่พี่ก็อยู่พี่พี่เออ
อื้อหือ มัน
โย่แล้วนี่คือเสียงจากเด็กวัดพูดเบาเบาเบาไว้เบาไว้เบาไว้อึบไว้อึบไว้อึบไว้เอาไงดีอะเราจะซุ่มไหมหรือไงแล้วลองมาเรียนกันแล้วก็แบบกระโจนไปพร้อมกันอะไรเงี้ย
มึง มึง
ถูกเลย
คิดว่าไง
<laughs> มึงต้องเลือกเว้ย
หรือจะมีใครอันแบบว่าอะไรนะเออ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 อ่าฮะ
นี่ไงมากันแล้วเนี่ยรอก่อน
ไอ้ที่นี่
เออเออเออกูแอบอยู่กูนิ่งอยู่กูนิ่งอยู่กู
มา
เอฟ เค กู เอฟ เค อยู่
เรา
เฮ้ยป่าป่าป่าแม่งมาป่าแม่งมา
มึงตัวเปิดตัวหน้ามึงยืนหน้าดิวะไอ้เหี้ยเนี่ย
ยืนหน้าดิเฮ้ย
กู กูยืนอยู่กูยืนอยู่เห็นไหมเนี่ยกูยืนอยู่ กูกลัวเหมือนกันนะเว้ยเฮีย กูเล่นกูเล่น
<laughs> เลือดแม่งรองจากคุณลินอะ
เออ
โอ้ยปูอัดกู
แบบมือ
เฮ้ยอย่างน้อยเรากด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 แกกด
นี่ไงป่า
minion กด minion กดค่อยกดไปเดี๋ยวเราก็ดึงเข้าไปข้างแทรกซึมเข้าไปได้เดี๋ยวมันก็เปิดไว้เชื่อกูเฮ้ยเฮ้ยคุณลิ้นเปิดคุณลิ้นเปิดคุณลิ้นเปิด
โอ้โห
คุณลิ้นเปิดพวกเราคุณลิ้นเปิดคุณลิ้น
ได้
เออ ไอ้เจยิงเออจบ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 
ป่า วันนี้ป่าอยู่
โอ้ย
ยิงดิเอาดิเอาดิเออ
เออ
เฮ้ยจบเลยจบเลย
จบจบเลยจบเลยจบเลยจบ
โอ้โห
ป่าป่ามีชุบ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 
เลยชื่อคุณจบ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 
ป่าป่ามีความเสีย
ไอ้เจเจเจมยิงได้มึงเอซียิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยยิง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 ซอยซอยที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 ครึ่งหลอดแล้วทีทีโอ้โหกูกูตายเยอะสุดกูคิวเยอะสุดกู กูโคตรเก่งไอ้เหี้ย
<laughs>
กูให้คุณลิน เอ็ม วี พี เลยเหี้ยกูไม่กดไลค์ใครด้วยกดแค่คุณลินคนเดียวพอ
โอเค
มันก็แน่อยู่แล้วปะวะ
เฮ้ยเป็นไงไอ้เหี้ย เอ็ม วี พี อ่ะกูลางสังหรณ์กูกูต้องลองคุณลินแน่เลยโอ้โหเป็นไงกดไลค์เลยเย็ดเข้เป็นไงบวกสองไงนะ
ฝั่งนู้นกดให้นาคด้วยไอ้เหี้ยแม่งโคตรเอา
เอ้ยกูกดด้วยอ่ะนาคอ่ะมึงชนะใจกูไอ้เหี้ย
กดกดด้วยกด ด้วยกดด้วยกดด้วย กดหน้าเลย
นาคมึงชนะใจกูมาก